คุณผู้ชมคะเหลือเวลาอีกไม่ถึง สี่ สัปดาห์เต็มค่ะสำหรับประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ที่จะรับตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ เพราะว่าเมื่อถึง ยี่สิบ มกราคมปีหน้า ก็จะเป็นพิธีสาบานตนอย่างเป็นทางการของโจไบเดน แต่นาทีนี้ดูเหมือนว่าการใช้อำนาจของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ยังเกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องผิดรัฐธรรมนูญนะคะ ยังเป็นอำนาจที่สามารถเดินหน้าทำได้ โดยเฉพาะการประกาศอภัยโทษ ได้เห็นออกมาแล้วหลายๆระลอก ล่าสุดก็คือประกาศอภัยโทษอีก ยี่สิบหก คน และอีก สาม คนได้รับการลดหย่อนโทษค่ะ แต่ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักก็คือแต่ละคนที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ตัดสินใจให้อภัยโทษกำลังถูกตั้งคำถามว่าเหมาะสมหรือไม่ เพราะว่าแต่ละคนส่วนมากจะมีสายสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัวกับผู้นำสหรัฐ และที่สร้างความฮือฮาอย่างมากก็คือเกี่ยวข้องกับอดีตทหารสัญญาจ้างที่ไปรับงานที่ประเทศอิรักภายใต้การว่าจ้างของบริษัทเอกชนที่ชื่อว่า Blackwater นะคะ และเป็นคดีที่โด่งดังมาก ทั้งสี่คนนี้ก็คือทหารเอกชนที่รับงานตามสัญญาจ้าง และต้องทำหน้าที่ลาดตระเวนที่อิรัก เหตุเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันเจ็ด หรือว่า สิบสาม ปีที่แล้ว ระหว่างที่ทหารกำลังลาดตระเวนอยู่ที่กรุงแบกแดด ก็เปิดฉากยิงโดยที่ไม่แยกแยะ ยิงเข้าใส่กลุ่มพลเรือนที่อิรักนะคะ ทำให้ถูกเรียกว่าคล้ายๆกับเป็นปฏิบัติการสังหารหมู่ มีพลเรือนเสียชีวิตไป สิบสี่ คนเป็นชาวอิรัก โดยเฉพาะ สองใน สิบสี่ เป็นเด็กวัย เก้า ขวบและ สิบเอ็ด ขวบ ทำให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากถึงการทำหน้าที่ที่ไม่เป็นไปอย่างมืออาชีพตามมาตรฐานของทหารนะคะ ทำให้ทั้งสี่คนนี้ก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดจริง การประกาศอภัยโทษของโดนัลด์ ทรัมป์ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมา โดยเฉพาะทำให้เกิดกระแสความไม่พอใจต่อครอบครัวผู้สูญเสียที่ประเทศอิรักค่ะ นอกจากนั้นที่มีการตั้งข้อสังเกตก็คือกลุ่มบุคคลที่มีความใกล้ชิดโดนัลด์ ทรัมป์ก็ได้รับอภัยโทษด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพอล มานาฟอร์ด โรเจอร์ สโตน และชาลส์ คุชเนอร์ พอล มานาฟอร์ดนี่เคยเป็นอดีตประธานที่ปรึกษาด้านการหาเสียงของโดนัลด์ ทรัมป์ และปรากฏว่าสารภาพรับว่าทำความผิดจริงในหลาย ๆ เรื่องเกี่ยวกับการยักยอกเงิน การหลบเลี่ยงภาษี การปลอมบัญชีธนาคาร อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ แต่ว่าที่สุดแล้วก็ได้รับการอภัยโทษ ได้รับอิสระ โรเจอร์ สโตนนี่ก็เป็นอดีตที่ปรึกษาของโดนัลด์ ทรัมป์ แล้วก็มีรายงานว่าทำความผิดในแง่ของการให้ข้อมูลเท็จต่อศาล แต่ก็ได้รับอภัยโทษแล้ว และชาลส์ คุชเนอร์ เป็นพ่อของจาเรด คุชเนอร์ ซึ่งเป็นลูกเขยของโดนัลด์ ทรัมป์ มีรายงานว่าเกี่ยวข้องกับการหลบเลี่ยงภาษี ได้รับการอภัยโทษเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ทำให้สื่อและนักวิจารณ์ตั้งคำถามตามมาถึงอำนาจหน้าที่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์จริงๆก็คือมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญสามารถที่จะให้อภัยโทษได้ แต่ปกติแล้วกระบวนการจะต้องเกิดขึ้นผ่านการทบทวนผ่านการช่วยพิจารณาโดยกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐ แต่ว่ากรณีนี้ไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ดูแลและตัดสินใจด้วยตัวเอง นักข่าวของสำนักข่าว เอ พี ก็วิเคราะห์เรื่องนี้และตั้งคำถามเช่นเดียวกันค่ะ
What is interesting about the latest batch of pardons from President Trump is that many of them have centered on people with whom he has a personal or political connection or bond. And so, for instance, we saw two defendants <clears throat> in the Russia investigation being pardoned. We saw um, two former congressmen who were big, known political, early political supporters of his being pardoned. It was really interesting to see two additional defendants who were implicated in special counsel Robert Mueller's Russia, Russia investigation being pardoned. One was George Papadopoulos, who pleaded guilty to lying to the F B I in about an encounter that effectively triggered the Russia investigation.
เมื่อเดือนที่แล้วประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ให้อภัยโทษไมเคิล ฟลิน อดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงไปแล้วนะคะ และคราวนี้มาให้อภัยโทษมานาฟอร์ดด้วย เกิดคำถามตามมาค่ะ เพราะว่าสองคนนี้เป็นคนทำงานที่ใกล้ชิดกับโดนัลด์ ทรัมป์อย่างมาก และที่สำคัญสองคนนี้สารภาพว่ากระทำผิดจริง และสารภาพว่าให้การเท็จต่อ เอฟ บี ไอ ด้วยซึ่งที่จริงก็หมายความว่ามีหลักฐานมัดตัวอย่างแน่นหนา แต่ว่าในที่สุดก็ได้รับอภัยโทษ โดยเฉพาะมานาฟอร์ดหลังจากที่รับทราบเรื่องการอนุมัติอภัยโทษนะคะ เขาก็ทวิตขอบคุณประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์อย่างสุดซึ้ง และบอกว่าทั้งเขาและครอบครัวไม่รู้จะกล่าวขอบคุณอย่างไร ถึงจะเหมาะสมกับการที่ประธานาธิบดีออกคำสั่งอนุมัติให้เขาได้รับอภัยโทษในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งยังมีเวลาเหลืออีกไม่ถึง สี่ สัปดาห์ก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์จะใช้อำนาจประกาศอภัยโทษเพิ่มเติมอย่างไรนะคะ